สวัสดีครับอยู่กับช่อง LAKID FARMSHOP นะครับวันนี้ผมพามาดู การหยอดข้าวแห้งครับ คุณลุงครับอันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ก็หอสิบห้า
เป็นนาหยอดใช่ไหมครับ
นายหยอด
ทำยังไงบ้างครับ
ไถ
ไถแล้วก็ปั่นใช่ไหมครับ
ไถแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็หยอด
นี่ครับ เม็ดข้าวพันธุ์กขสิบห้านะครับ ไม่ต้องแช่นะครับ
หยอดห้า
ไม่ต้องแช่ใช่ไหมครับคุณลุง
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่ ปั่นมาแต่ลืม ไม่ต้องแช่ออกเลย แล้วมันจะออก
คุณลุงหยอดให้ดูหน่อยครับ
ไปเลย มันจะออก
อ๋อข้าวก็จะลงไปในนี้ใช่ไหมครับ
ตาจะลงตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันจะออก หกมั่งไม่หกมั่ง
ครับที่หยอดไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่งอกแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับ ทำแบบง่ายๆครับไม่ต้องลงทุนเยอะครับ ไถปั่นแห้งแล้วก็หยอดเลยครับ นี่เดี๋ยวมาดูผลงาน นี่ เป็นแถวเลยเห็นไหมครับ ข้าวจะเป็นแถวเป็นแถวเลยครับเนี่ย แต่ก็หญ้าเยอะนะครับ นี่เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ กำลังหาแนวอยู่นะครับ <laughs> ครับตัดปุ๊บก็ไปปั๊บนะครับ ทำแบบนี้ดีกว่าหว่านแห้งยังไงครับ
มันคุมหญ้าได้ง่าย
เป็นดีดีกว่าหว่านแห้งใช่ไหมครับ
ดีกว่าหว่านแห้ง นายอที่กว่านาหวาน
ข้าวจะขึ้นเป็นแถวเลยใช่ไหมครับ
ข้าวจะขึ้นเป็นแถวเลย หญ้า
ใช้เม็ดพันธุ์ไร่ละกี่โลครับ
ประมาณเก้าเก้ากิโลต่อไร่
เก้ากิโลต่อไร่ถือว่าประหยัดพันธุ์ข้าวนะครับ
ประหยัด ประหยัดกว่าหว่าน
ผลผลิตก็ดีกว่านาหว่านใช่ไหมครับ
ดีกว่านาหว่าน ฆ่าหญ้าได้ง่าย
เครื่องก็เป็นเครื่อง คูโบต้าธรรมดานะครับเจ็ดแรงนะครับ
ยอดสีเขียว
สี่แถวใช่ไหมครับ โอ้โอ้ งามแล้วปะ <laughs> แบบแบบนี้นกนกกินได้ไหมครับ
ได้
มันกบหมดเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันก็กบเลย ถ้ามันไม่ลงคาด ไม่ใช้คาดคาดทีมัน
ถ้าปั่นใหม่ๆนี่จะลงดีกว่านี้ใช่ไหมครับ
ดี มัน ดินมันแข็งแล้วเนี่ย
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับของการ ทำนาของชาวนาไทยนะครับ ก็ใช้วิธีการหยอดเอาครับ ถ้า ไม่มีน้ำนะครับ หรือหว่านแห้งนะครับ แต่ หยอดก็ดีกว่าหว่านแห้งครับ ประหยัดก็ประหยัดนะครับ และข้าวขึ้นเป็นแถวนะครับ แบบที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ข้าวก็จะขึ้นเป็นแถวๆเลยครับ นี่ครับ ข้าวขึ้นเป็นแถวๆครับ เนี่ยถือว่างอกดีนะครับเนี่ยนี่อันนี้ข้าวนะครับ เป็นเส้นเลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง LAKID FARMSHOP ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับขอบคุณครับ